ทำนองหลวงเมื่อตะกี้ก็คือ แต่งกายนะ แต่งกายเรียบร้อยสุภาพ เปรียบเสมือนวันนี้ญาติโยมมาฟังเทศน์ อาตมาเห็นว่าญาติโยมหลายคนหลายท่านเนี่ย มาด้วยความตั้งใจ มาด้วยความจริงใจ มาด้วยจิตเลื่อมใสและมาด้วยใจศรัทธา ถ้าโยมไม่ได้มาด้วยความตั้งใจเนี่ยนะ เออ นะ โยมก็กลับไปแล้วนะ ก็คือคิด คิดก็คือไม่มาก็คือตั้งแต่อยู่บ้านใช่ไหมล่ะโยม ก็เลยวันนี้เนี่ย โยมทุกคนที่มาเนี่ยนะ ก็เปรียบเสมือนว่ามาด้วยความตั้งใจ มาด้วยความจริงใจ แล้วมาด้วยจิตเลื่อมใส มาด้วยใจศรัทธานะ วันนี้โยมก็ได้กลับไปนะ บุญนะ ดังนั้นแล้วเนี่ย เอ่อ บุญกุศลที่โยมมาเนี่ย ที่โยมมากระทำวันนี้เนี่ย ทุกที่เลยนะโยมนะ ที่โยมไปทำบุญไม่ว่าจะเป็นวัดไทยลอสแอนเจลิส หรือว่าวัดไทยสุชาดา หรือวัดไหนก็ตามแต่เนี่ย โยมเป็นสะพานบุญ เป็นสะพานบุญเพื่อที่จะชักชวนให้คนอื่นมาฟังเทศน์ ว่าวันนี้ที่วัดไทยสุชาดา เรามีนัดฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดก นั้นโยมรู้ไหมว่าในการนครกันเนี่ย อานิสงส์ของการฟังเทศน์เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ซึ่งอานิสงส์ของการฟังเทศน์เนี่ย ถ้าโยมฟังทั้ง สิบสาม กัน มีใครฟังครบ ฟังเทศน์ครบทั้ง สิบสาม กันมีไหม
เคย
โอ้ สาธุ โยมรู้ไหมว่า ถ้าใครที่ฟังเทศน์ครบทั้ง สิบสาม กันเนี่ย เขาบอกว่าอานิสงส์ของเทศน์มหาชาติเนี่ยมีอยู่ห้าประการ ประการแรกเนี่ยก็คือจะได้เกิดในศาสนาพระศรีอริยเมตไตรนั่นก็คือ
สาธ
พระพุทธเจ้า ชาติหน้านั่นเอง
ุ
สาธุ
สาธุ เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าในอนาคต ประการที่สองโยม จะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์
สา
สาธุ
เสวยทิพยสมบัติอันโอฬาร นั้นวันนี้เนี่ยโยมมาฟังเทศน์เนี่ยโยมเอาไปเลย
โอ้
พันล้านร้อยล้าน
สาธุ
ประการที่สาม จะ จะไม่ไปเกิดในอบายภูมิโยม
สา
สาธุ
คำว่า จะไม่เกิดในอบายภูมินั่นก็คือไม่ตกนรกนะ ตกนรก ไม่ตกนรกก็คืออยู่ในสิ อยู่ในสุคติภูมินั่นเอง นั่นก็คือภูมิแห่งความสุข
สา
นะ คนที่ฟังเทศนะ แต่คนที่ไม่ได้ฟังไม่ใช่ว่าจะ จะ จะทำแบบนั้นนะ ข้อที่สี่ก็คือจะเป็นผู้มีลาภยศได้ไมตรีจิตและมีความสุข
อืมสาธุ
สา
วันนี้โยมได้ทั้งลาภนะ ยังขาดข้าวเหนียวโยม
ไม่มีวันนี้ครับ รอบหน้ามีฮะ
นอกจากได้ลาภแล้วยังมียศโยมนะ ยังไม่พอวันนี้โยมยังได้ไมตรีได้กัลยาณมิตรที่ดีและมีความสุขนะนั้นโยมต้องถามว่าโยมมีความสุขไหมโยมมาฟังเทศน์
มีความสุขค่ะ
แต่จะตกนรกแน่ถ้านั่งหลับฟังเทศน์นะนะ โอเค โอเค นี่ก็คือประการที่สี่
พระด้วยหรือเปล่า
ตอนต่อไปก็คือประการสุดท้ายก็คือประการที่ห้าโยม จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา
สาธุ
นี่ก็เป็นอานิสงส์ของการฟังเทศน์นะทั้ง สิบสาม นะครับ สิบสาม กัน ทีนี้วันนี้โยมเมื่อตะกี้โยมได้ฟังกันจอกษัตริย์หรือว่าจักรษัตริย์ไป โดยมีท่านพระอาจารย์ธราธรใช่ไหมครับ
ครับธราธรครับเตธโต
อาจารย์ธราธร ครับได้แสดงพระธรรมเทศนา แล้วก็กันของอาตมาภาพนั่นก็คือกันนครกัน ก็คือพระเวสสันดรเสด็จกลับเมือง ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีโยมนะ พระเวสสันดรเนี่ยตั้งแต่กันแรกจนถึงการสุดท้ายเนี่ยโยมนะ อาภัพมากชีวิตนะ แต่หัวใจของท่านเนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวที่ไม่สามารถใครเปรียบเทียบได้นั่นก็คืออะไรรู้ไหมครับ เรื่องอะไรรู้ไหม
ทาน
เรื่องทานโยม
อืม
เนี่ยเหมือนโยมมาวันนี้เนี่ย โยมก็มาถวายทาน มารักษาศีล มาให้ทานนะ มันก็เลย มันก็เลยอานิสงส์ตรงนี้มันเขาเรียกว่ามัน อ่า ควบไปหมดนะ ที่ญาติโยมได้ทำมานะ ดังนั้นอานิสงส์ของกันนี้เนี่ย ก็เลยบอกว่าผู้ที่เชื่อมั่นในความดีนะ มีธรรมประจำใจ มีความเพียรไม่ท้อถอย ย่อมประสบความสุขความเจริญ เพราะความดีย่อมรักษาผู้ประพฤติไม่ให้ตกต่ำโยม
อืม
เขาด้าน
นะ นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอานิสงส์ของการฟังเทศน์ในการนี้นั่นเองนะโยมนะ ทีนี้ต่อไปก็คือสิ่งสำคัญเลยเมื่อโยมมาฟังเทศน์วันนี้เนี่ย โยมกลับไปนะ เหมือนกับว่ามันอยู่ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ก็ครบแล้วทั้ง สิบสาม กันนะ เท่ากับว่าวันนี้โยมโชคดี โชคดีอะไร โชคดีที่ได้มาฟังเทศน์กันสุดท้ายนั่นก็คือนครกัน โชคดีอันที่สองก็คือโชคดีที่ได้มาฟังอาตมาภาพเทศน์
อืม
สุดท้ายเหมือนกัน
ครับ
สุดท้าย สาธุค่ะ
เออนี่ก็โชคดีเหมือนกันนะ จริงๆแล้วเนี่ย กันนี้เนี่ย กันนครกันเนี่ย อาจจะเป็นกันของพระอาจารย์พระมหาประภาวินนะแต่ว่าท่านก็ติดภารกิจก็เลยให้อาตมาภาพมาเทศแทน
ใช่ ที่ไม่อยู่ไง
ดังนั้นแล้วเนี่ย บุญเขาเรียกว่าวาสนาส่งก็คือบุญนำพาวาสนาส่งนะที่เราได้มาเจอกัน ได้มาร่วมทำบุญด้วยกัน มันก็เลยเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราทุกคนได้มาเจอกันได้มาสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันณวันแห่งนี้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อตะกี้เนี่ยที่ได้แหล่ไปเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าทำนองหลวง ทีนี้เรามาดูนะครับ แปลเป็นภาษาไทยก็คือว่า พระเวสสันดรเนี่ยพระบรมโพธิสัตว์ในการบัดนั้นเนี่ยกลับชาติมาเป็นเราตถาคตพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยครั้นสมเด็จพระชินสีเจ้าประมวลชาดกให้จบลงแล้ว ทรงแสดงอริยสัจกถาคือทุกข์สมุทัย เหตุแห่งเหตุเกิดแห่งทุกข์หนึ่ง แล้วก็นิโรธความดับทุกข์หนึ่ง มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์หนึ่ง เมื่อจบพระธรรมเทศนาภิกษุสงฆ์สาวกทั้งหลายเนี่ยก็ได้บรรลุคุณวิเศษเป็นอันมาก มีพระโสดาบันเป็นต้น มีพระอรหันตผลเป็นที่สุดดังนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยเทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดแห่งแสดงพระธรรมเทศนานี้เนี่ยด้วยมหาเวสสันดรชาดกครบทั้งสิบสามกันคือการนครนี้เนี่ยขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายเนี่ยจงตระหนักให้ดีถึงการบำเพ็ญทานบารมีของมหาบุรุษที่ยอมทรงเสียสละนะพระเวสสันดรเนี่ยนอกจากจะสละทานแล้วนะแม้แต่ลูกของท่านเมียของท่านก็สละให้กับคนอื่น แต่สุดท้ายก็ได้กลับคืนมานะแล้วก็ได้ครองเมืองเป็นที่สุด นี่ก็คือพระเวสสันดรก็ได้กลับไปครองนครปกติเหมือนเดิมนะด้วยแห่งด้วยแห่งบุญที่ท่านได้บำเพ็ญมาเนี่ยจึงได้หลุดพ้นนะของตนก็ตาม แต่ผลแห่งการเสียสละครั้งนี้นี่ก็ยังส่งผลมาถึงพวกเราที่มานั่งฟังเทศน์ว่าให้ได้พบกับพระพุทธศาสนารู้ค่าแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมในการปัจจุบันนี้ ฉะนั้นผู้ที่รับฟังพระธรรมเทศนาหรือว่าเทศเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเนี่ยก็ควรบูชาด้วยความกตัญญูรู้คุณในการเสียสละนะครั้งนั้นขององค์พระสมเด็จพระโพธิสัตว์ด้วยการประพฤติปฏิบัติตนจำเริญรอยตามปฏิปทาของพระองค์นั่นคือบูชาคารวะท่านด้วยการเสียสละกำจัดความเห็นแก่ตัวทีละเล็กทีละน้อยก็จักได้ชื่อว่าเป็นผู้มีส่วนช่วยให้โลกสันนิวาสคือสังคมมนุษย์สงบร่มเย็นตรงข้ามกับความเห็นแก่ตัวที่รังแต่จะทำให้โลกนั้นเดือดร้อนดังพระเวสสันดรบำเพ็ญให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณความดีอันเกิดมีแต่การบำเพ็ญบุญเสียสละ ทานบารมีในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาในกันนคร อันประกอบด้วย แปดสิบสี่ พระคาถานิติตาจบแล้ว เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ไอ้นั้นจบแล้วนะ แต่ยัง ยังไม่แลจบนะ เออ นะ
ของดีต้องปิดท้ายใช่ไหมครับ
โอเค ครับปิดท้ายครับนะ
โอเคครับ
ครับ
ญาติโยมเตรียมกัณฑ์เทศน์ไปแล้วครับ
เอาเตรียมกันเทศมาแล้วนะ
เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าแหล่ไม่ดีจะถอนคืน
โอ้ <laughs> กดดันเลยนะ โอเคนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีดนตรีด้วย แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเออฟังแบบ
ธนาธรขึ้น
พวกโยมเคาะให้ก็ได้
สดๆไปเลย
ธนาธร
นะ
เป็นโป๊ะจริง
เป็นแหล่เสน่ห์ใต้นะโยมนะ ยกมาทั้งหมด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เลยนะ